พี่น้อง มาเก็บเห็ดหำฟาน น้องจะโอ้เฒ่า <laughs> นี่เห็ดกัว เห็ดหำฟานยังมาเฒ่าแท้ ได้อยู่ เห็ดกัวเพิ่น โอ้ย มีแต่ใบไม้พี่น้อง เป็นหมู่ เป็นหมู่ มันดอกน้อยแท้ นี่มือเดียว เก็บส่ำนี้ก่อนละ เดี๋ยวจั่งเอาขี้ดินออก อ๋อ เฒ่าแท้ สิก็บ่เอาเด้ ยามล้างล้างยาก ดอกน้อย ดอกน้อยก็ได้ เห็ดหำฟานเฒ่า เฒ่า เฒ่า เฒ่าเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ย มันหมองไงหมองดี เห็ดนี่น้อยก็ได้ <laughs> อันนี้ยังมันเห็ดระโงกแท้ หางดอกน้อยเนาะ เห็ดอะไร เห็ดระโงกใหญ่บ่ เห็นบอกแล้ว คันมันมีเห็ดระโงกอยู่ป่านี่มันดอกงาม ดอกใหญ่ ดอกใหญ่บ่ ฮะ มันจุ่มกันน่ะ แต่บ่งวงตา โอ้ พอจะมันหมานเนาะ พุ่น มันหมานเห็ดระโงก บูเต็มตาซ้ำ <laughs> โอ้ย บูย นั่น ปาดมาโพดมาพงอ่ะ โอ้ โพดมาโพดแต่พี่น้อง โพดมาโพดแต่พี่น้องละ เห็ดระโงกไหมพุ่น เต็มตาละ ตาพงบันนึงอัน ว่าแตะของเฮา โอ้ ของได้จุ่มเดียวบ่ หมู่เดียวน่ะ บุ้ย หมู่เดียว ตอนซ้อนแท้นี่ อ๋อ ของหนูยังเฒ่ากว่านั้น <laughs> เห็นบ่ คันได้หมานน่ะพี่น้อง ได้หมานกับหมานเด้อ เห็ดเฒ่า นี่ของเจ้าของกับได้ซ้ำนี่ล่ะ ละโงก เดี๋ยวหาตืม หาตืม หาตืม หาตืมพี่น้อง มันอยู่จังใดล่ะตา มันตั้งเพอเวอร์เลยบ่ โอ้ แถวนี้มีแต่เห็ดแดงต้น เอา เห็ดแดงมาดอกน้อยแถวนี้ ดอกน้อยแท้เห็ดแดงก็ได้ เออ เป็นเห็ดกอแดงใหญ่ๆเด้อล่ะ ส่วนมาก อยู่หม่องนี้มันก็สิดอกน้อยแท้พี่น้อง นั่นล่ะ แดงดอกน้อยๆ บางๆ นี่ล้างยากๆ เลย บ่เอา มันล้างยาก เห็ด โอ้ย มีเห็ดอยู่เด้อแถวนี้ หาก่อนเลย เห็ดไข่พี่น้อง หอม หอมเห็ดไข่ หอมเห็ดไข่ หา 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 นี่เห็ดดอกนี่พี่น้อง ปาด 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 โอ้ย ดอกใหญ่เลย โอ้ย นี่ดอกนึง นี่เห็ดไข่เด้อนี่ ดอก มีเห็ดอยู่แถวนี้ มีเห็ดอยู่จ้า เห็ดระโงกพี่น้อง พี่น้อง อุ้ย ดอกใหญ่แท้ มันได้ดอกตุ้มๆ ดีแท้นี่ มองนี่ไหม อ่ะ เพิ่นได้ดอก โอ้ ได้เห็ดหลายแล้วตัวนี้เพิ่นนี่ โอ้ ได้สามดอกแล้ว โอ้ เอาดินออกแล้วนี่ โอ้ย หมาน หมาน ผู้ขาได้แต่ดอกเทาๆ <laughs> ไป ได้เห็ดแดงเลยผู้ขา เห็ดแดงแต่ว่าดอกไงก็โอเคทุกพี่น้อง โอ้ งาม งาม เห็ดแดง เห็ดแดง มีแต่เห็ดแดง กันห่มใหญ่นะ
กันห่มใหญ่อีกแล้ว อุ้ย
<laughs> ได้แต่ดอกบาน อันนี้เห็ดปวกเนี่ย โอ้ ยายไปได้อันเห็ดเหลืองอยู่ไส
อันนี้ว่าของพ่อใหญ่ขึ้นจังซี่
ก็หมาน โอ้ หมานเห็ดเฒ่าคือกัน เออ นี่ก็มาได้เห็ดอยู่นี่แต่เพิ่นนี่ เออ งาม ได้เห็ดงาม เห็ดงามแล้วมื้อนี้ เฒ่าก็งาม
ข้างล่างอันเนี้ยบ่อยากฆ่า
เห็ดเฒ่าก็งามเด้อ
ป่ายูคาแม่พ่อใหญ่อะ
เอาแล้วอยู่ไสเย็น
ย่างขึ้นไปป่ายูคาพุ่นแม่ ป่ายูคาฟังทางนั้นบ่ ป่ายูคาหน่อย
นี่เห็ดระโงก
เห็ดเกียเห็ดระโงกแถวนั้น นั่นขึ้นไปหั่น
ไป ไปต่อ ได้ยังล่ะ
ไปหม่องเก่าแล้วมันก็ขวางรถอยู่หม่องเก่า
บ่ได้ว่าไปหม่องเก่า พ่อมึงงงขึ้นไปหม่องเก่าอีกแล้ว นำก้นพ่อมึง กูหันอยู่หั่นก็มีคนพ่อมึงขึ้นไป
เอิ้นเรามากก็แล้วตัวแต่สิย้ำก้นเราไปหยัง
เอาแล้ว เอาแล้ว
กลับขึ้นมา
ที่สิเอิ้นเพิ่นมา
กูว่างูลงมาหม่องเก่าได้ต้นไม้ เออ ของไปบ่ทันว่าซั่นกูว่า
มีแต่ผู้ดังๆ ปังๆ เด้อมื้อนี้ มันหมาน หมานทุกคนเลยเห็ดระโงก
เห็ดระโงกแม่น้อย เรามักอยู่ เห็ดแนวอื่นเราบ่กิน เราบ่อยากได้ เห็ดระโงกเก็บไปให้เราเลย
เมื่อวานกัน เมื่อวานนี่บ่ได้ 14 15 ดอก ไว้จุ่มๆ ใส่ถุงไว้ต่างหาก
ไปไส
ย่างขึ้นไป
พุ่น ขึ้นไปพุ่น
ป่ายูคาหน่อยไหมพ่อนี่
ไปเดี๋ยวก็ไป เออ แต่ว่าท่านถึงจะท่านหนียาง
ไปพวกเราได้แต่เห็ดขาวเห็ดเหลืองบ่ล่ะ
นี่แหละหมู่หนึ่งมันขึ้นข้างหลังจังซี่เลย ขึ้นอยู่หม่องเดียวบ่ไปได้ขึ้น
โอ้ย ไข่ดอกนี่ไหม
ล้างบ่ยากดอกเห็ดละโงก
เห็ดละโงกล้างง่ายที่สุด ล้างง่ายกว่าเห็ดปวก ล้างง่ายกว่าเห็ดปวกอีกเด้อเห็ดละโงก
ได้คันห่มใหญ่
ประมาณตอนนี้
ไปได้แต่คันห่มน้อย
เออ บ่ได้แต่ดอกกันบาน
ไปเหยียบ
<laughs> อันนั้นก็เหยียบเห็ดปวกติ ไป ไป ไปต่อเนาะ เออ ไป ไป <laughs> โอ้ ได้ส่ำนี้ก็พอใจแล้วล่ะผู้ขา อู้ งามเลย นี่ล่ะบอกว่าสิเอาตามาใส่เห็ดละโงก มันแม่นอีหลีพี่น้อง
มันหาให้มันเสียงเลย
เบิ่งบ่เพิ่นนี่แหม ป้า มีแต่ดอกงามๆ มาหมาเนี่ยแต่เห็ดละโงกแท้เนี่ย โอ้ย งาม ป้า เห็ดละโงกเต็มตา
โลละ 300
บ่ล่ะ มีแต่ดอกตุ่มๆ
ทางในล่ะ อกไข่นั่น
บ่ล่ะ
ไข่นั่นแม่เปียก
นะ
นั่น
นี่ไข่บ่นี่ ว้า ไข่แม่ อุ้ย งาม มาเพิ่นนี่มาหาเห็ดหมานแท้
มันบ่แม่นเด้แม่ มันอยู่หม่องละสี่ดอก สามดอก สี่ดอก
โอ้ย เห็ดกะบ่ มันดอกงามแม่
นี่คือน้ำซอย
ดอกงามพร้อมเนาะ
ย้อนซุมนี้
แม่นอยู่ มันดอกงามเนาะ มันบ่หวานคือจังของอันไอ้ปีกเด้อนี่ พุ่นน่ะ ของข่อยบานไม่ได้ <laughs> เบิ่งเลยกัน อันนี้บาน อันนี้ดอกพอดี เออ อันนี้ก็เป็นแม่ใหญ่คือกัน <laughs> รุ่นโสมคาง
ขึ้นไปนะแม่
อันนี้เขาได้เห็ดปวกพี่น้อง
แม่กูก็พอมึงย่างขึ้น
เออ แจ็คบ่ค่อยได้เห็ดตัวนี้ โอ้ ก็ฝนแม่เธอเลย
นี่ลูกก็หักมาหาเราเด้จังได้
งามพี่น้อง งามบ่ เห็ดละโงกงามๆ มา พักตากินข้าวปะเนี่ย มาเด้อ ฮอดแล้วบ่พวกน่ะ มาแล้วบ่
พอมึงย่างขึ้นไปแล้ว หม่องอันกกยางอะ หม่องนั่นเลย
โสเล โสเลกันเรื่องทางพี่น้องเอ้ย
บาดนี้
พากันวนแต่หม่องเก่า
ลูกหันไปของเก่าเด้เพิ่น
เออ
ไปนำเขาอยู่บ่ เขาพ้อเห็ดให้เขาวนโลด
เออ
เลยย่างกลับขึ้น
มา มา มากินข้าว มากินข้าว ตัวนั้น เฮ้ย ละโงกคักๆ เลยแล้วนั่น <laughs> เอาละเฮ้อ ผู้ใดย่างมาหัน ยายทอนย่างมาแล้วก็บ่เห็น
ย่างมา
เอาเจ้าย่างมาหม่องหันได้บ่หัน เตี้ย เอ้ย หยังมาเอาผู้เดียวฮะนี่ เอ้ย นี่สะ <laughs> โอ้ ไปหลาย ไปญาติ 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 ไปญาติกัน <laughs> เออ เราบ่มีหลายๆ เนาะ เห็ดมันยังออกเทื่อละดอก คือบ่เป็นหมู่เนาะ เขาเจ้าหาเบิดหลง โอ้ ตาพงก็ได้ เอ้ย หั่น ตาพงกับหมานพี่น้อง เต็มตาเลยตาพง โอ้ หนักอึ้งตึง
ตาย่างลัดมาหาหมู่ ใส่ก็ย่างนำทาง
เออ เอ้ย นี่หนูว่าขึ้นไปนี่ กินข้าวแล้วหาขึ้นไปนี่เนี่ย เออ มันสิได้เห็ดละโงกเพิ่มอีก เชื่อโลด มีอีกบ่ หมดซ้ำ ไปๆ กินข้าว กินข้าว อุ้ย แต่ผู้หมานเด้อพี่น้องละ
น่าจะได้จังซี่ จักกะตาหนึ่งเนาะ
เนาะ
แก๊ก
โอ้ย เพิ่นพี่น้อง โอ้ย งามงาม เฒ่าแล้วก็มือหมานอยู่เด้อ เห็ดหยังนี่ มันก็ดู เห็ดอะไร หมูดอกยาวแท้ ข้อยว่าแม่นเห็ดละโงก เห็ดไข่ ปะท้อง นึกว่าแม่นเห็ดละโงก เห็ดไข่ <laughs> ดอกใหญ่หลาย ข้อยนึกว่าแม่นเห็ดละโงก เห็ดไข่ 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 เห็ดไข่ใหญ่ บ่าย 2 กว่าแล้วเด้อ สิกลับบ้านแล้วกัน เออ บ่ได้โบกซ้ำ บ่ได้โบกแล้วซ้ำ หมานหมาน <laughs> เพิ่นให้เณรน้อยก่อนขึ้นรถพี่น้องละ นี่ล่ะ เณรน้อยเจ้าปัญญา เณรน้อยกำลังโผล่ สาม อันนี้เห็ดอัน เห็ดหนังวัวเด้อพี่น้อง เอาไปให้ตาพงก่อน ตาพงเพิ่นเอาเอง เห็ดหนังวัว เห็ดหนังวัวนั่นล่ะ เออ เพิ่นถ่าแล้ว เจ้าถ่าแล้ว ไป กลับบ้านแล้วจ้า เดี๋ยว ไป ไป กลับบ้านแล้วนะ
เพราะว่าแถวนี้ถ้ามันเป็นเห็ดละโงกออก มันก็เห็ดละโงกเหลืองน้อย
แม่น มีแต่เหลืองน้อย แม่นอยู่ เอาหนึ่งหันก็ได้เจ็ดแปดดอก มีแต่อันเห็ดไข่ยังไงกว่า
หนาฝนมือนะว่าหนา
นักละเนาะ เห็ดอันดอกน้อย
ค่ะพะเยนละ อันนี้ก็หนักอยู่ แต่ว่า
ไปเบิ่งเห็ด
เห็ดคนละบานเบิดละฮอด
เออ ได้คือเก่า ได้
ได้แต่จังซี่แหละ
ได้เติม
นี่เจ้าเบิ่งแน่นี่ว่าเจ็ดดอกนี่เจ้าว่ามันอยู่จังใด
โอ้ย ก็คือกันน่ะ มันข่อยได้ มันไข่น่ะ มันไข่ มันไข่
ไข่เห็ดละโงกน้อย
ละโงกเหลือง เดี๋ยว หาแนวนี้ก่อน หาแนวปลูก
ยายมันเห็ดละโงกบ่นี่ เอาสับแล้วเอาไว้ทั้งเทิง
ทั้งแก่บ่
บ่แม่เขาสับเครื่องแล้ว
ดมเบิ่งมันสิหอม
นั่นๆๆ
มันสิหอมคือเห็ดอันนี้น่ะ มันสิหอมคือเห็ดอัน
บ่แม่น มันจึงแข็ง
คันแม่นมันสิโกนเด้ บ่แม่นบ่
โกนบ่ตัด
มันดอกน้อยอยู่ มันบ่ทันฮู้ว่ามันโกนหรือบ่โกนเด้อ
น้อยก็โกนเด้
มันหอมคือกันกับเห็ดอันนี้แหม เห็ดอัน
เกี้ยงบ่
มันสองดอกเนาะของอีแม่
โอ้ย ฮ้อนคักพี่น้อง
สองดอกมันอยู่โพนแม่
บรรยากาศ
อยู่โพนแม่ อยู่โพน
คลิปนี้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ โอ้ย
มันหอม
กลับบ้านแล้วจ้า กลับบ้านแล้ว เห็ดหมานเต็มตาจ้า เห็ดละโงก มันหมาน มันหมาน โอ้ เห็ดละโงกข่อยสิเป็นแนวอื่น
อันนั่น ดอกที่ว่าพ่อใหญ่ได้อยู่อุ้มนั่น เห็นบ่นั่น
เออ
ตั้งแต่บุญบวชอันบักบอมพุ่นเด้ อัน
โอ้ แป้ง โอ้ ดอกใหญ่นี่บ่
เออ อยู่ในในพุ่น
โอ้โห ขามันยาวเนาะ
แป้ง
อุ้ย ดอกเดียวก็ป่นอิ่มเลยนี่
แป้งตั้งแต่บุญบวช
บักบอม ดอกมันใหญ่
เอามาใส่เบิดล่ะแป้ง
โอ้
บ่ได้เอาใบไม้มาปลูกกัน
เห็ดอันนี้เต็มอยู่
มันก็บ่นั่นดอกค่ะเดี๋ยว
เห็ดอันนี้แม่เห็ด
หน้ามุม
เห็ดหน้างัว
หน้างัวน้อยเต็มอยู่
นี่แต่เห็ดหน้างัวล่ะ หนูบ่ได้ หนูเห็นนุ่งเบา บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ